นี่เราก็จะมาศึกษากันเรื่องกราฟแท่งเทียนนะครับกราฟแท่งเทียนอย่างที่บอกจะมีอยู่สองสีคือสีเขียวกับสีแดงนะครับถ้าเราจะดูจากโปรแกรมต่างๆก็จะเห็นแต่จริงๆเราโปรแกรมบางโปรแกรมสามารถตั้งสีได้แต่โดยทั่วๆไปนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์สองสีนี้คือสีเขียวกับสีแดงนะครับสีเขียวหมายถึงหุ้นขึ้นนะครับสีแดงหมายถึงหุ้นลงนะครับ สัญลักษณ์ของแท่งเทียนก็คือว่าถ้าแท่งสีเขียวนะครับนี่คือราคาเปิดครับแถบข้างล่างนะครับราคาปิดก็จะอยู่ข้างบนนะครับเราไส้เทียนระหว่างวันที่ขึ้นไปเนี่ยครับปลายจุดยอดนี่ก็เป็นราคาสูงสุดนะครับของระหว่างวันหรือเป็นรายนาทีแล้วแต่ความหมายของกราฟในช่วงเวลานั้นๆนะครับข้างล่างนี่ก็จะเป็นราคาต่าสุดนะครับส่วนแท่งสีแดงก็คือ ตรงนี้จะเป็นราคาเปิดนะครับและขอบด้านล่างนี้ก็คือราคาปิดนะครับอันนี้คือราคาต่าสุดของวันส่วนบริเวณนี้คือราคาสูงสุดของวันนะครับกราฟแท่งเทียนจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีลำไม่มีลาตัวนะครับมีแต่ไส้กับเพราะว่าราคาปิดราคาเปิดเป็นราคาเดียวกันนะครับลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าโดจินะครับรูปแ,แบบนี้จะเป็น โดจิขาย,ยาวนะครับหรือลองเล็กโดจินะครับอันนี้จะเป็นโดจิป้ายศพนะครับ g r a ฟ stone โดจินะครับก็คือมันไม่มีด้านล่างนะครับราคาขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับรูปแบบนี้รูปแบบโดจิป้ายศพนี้ถ้าเกิดขึ้นที่ที่ยอดของราคาหุ้นนะครับก็เป็นเป็นทางความหมายมาเลยครับว่าโดจิป้ายศพนะครับถ้าเราไม่ขายหุ้นออกไปก่อนเนี่ยก็ อาจจะแย่ได้นะครับเรามาดูต่อมานะครับรูปแบบที่เป็นลักษณะลำลำตัวแล้วก็ไส้เทียนด้านบนจะไม่มีหรือมีก็จะสั้นมากนะครับส่วนลำไส้เทียนด้านล่างนี้จะยาวประมาณสองถึงสามเท่าของลำตัวนะครับรูปแบบต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าหุ้นลงมานะครับหุ้นปรับตัวลดลงมาเนี่ย เราเกิดรูปแบบคอนหรือรูปแบบแฮมเมอร์เนี่ยสวนขึ้นมาแบบนี้นะครับก็โอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มนี้มีสูงนะครับรูปแบบนี้เป็นรูปแบบคนแขวนคอหรือแฮงกิ้งแมนนะครับก็คือถ้าวุ่นขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับเราจะเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอีกวันหนึ่งต่อมาปิดต่ําลงนะครับก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดการกลับตัวนะครับ เปลี่ยนแนวโน้มนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับเกิดขึ้นกับเซ็ตนะครับที่บริเวณนี้นะครับเกิดรูปแบบแฮมเมอร์นะครับหรือรูปแบบคอนนะครับแนวโน้มก็เปลี่ยนนะครับขึ้นมาเลยนะครับอันต่อมาคือรูปแบบกลืนกินนะครับหรือ engulfing pattern นะครับถ้าหุ้นลงมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับนะครับตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ อีกวันหนึ่งต่อมานะครับวันที่สองเกิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวครอบสีแดงไว้หมดบังไว้หมดเลยนี่นะครับแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าวันที่สามก็จะเกิดการกลับตัวนะครับของราคาหุ้นนะครับเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับหรือเป็นแบบตรงกันข้ามถ้าเกิดหุ้นขึ้นมาในระยะหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วเกิดเปิดกระโดดขึ้นไป สูงขึ้นนะครับแล้วปิดต่าลงมาครอบคุมลําตัวของวันก่อนนะครับอย่างนี้โอกาสจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นลงก็จะมีสูงนะครับต,ตัวอ,อย่างหุ้นของ VNG นะครับวันัชัยกรุ๊ปนะครับขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับแล้วเกิดการทิ้งของราคานะครับหลังจากนั้นแนวโน้มก็เปลี่ยนเลย ร,รูปแบบนี้เรียกว่าเมฆดำปกคลุมนะครับหรือ dark cloud cover นะครับก็คือพุ่นขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับแล้วเกิดการปรับตัวลดลงนะครับสีเขียวเราตามมาด้วยสีแดงนะครับโดยสีแดงนี้ลดลงมาลดต่ำกว่า50%ของแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับโอกาสที่แนวโน้มจะเปลี่ยนก็ เป็นไปได้สูงนะครับส่วนรูปแบบกลับกันนี้เขาเรียกว่ารูปแบบทิมแทงนะครับหรือว่าเพรสซิงนะครับสีแดงแล้วก็ตามมาด้วยสีเขียวทะลุเกิน50%ขึ้นไปอีกวันตัวมาราคาปิดสูงขึ้นนะครับก็คือการกลับตัวของแนวโน้มนะครับทุกตัวอย่างนะครับในกราฟเซตนะครับตรงนี้เกิดดักคลาวโคเวอร์นะครับทิมลงมา เกิน5้นะครับแนวโน้มเปลี่ยนลงมานะครับอันนี้กับตัวย้อนกลับขึ้นไปนะครับสูงเกิน50%นะแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณกับตัวใดๆหุ้นก็ขึ้นต่อเนื่องนะในภาพนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าความต่างของระยะช่องว่างนั่นเองนะครับที่ทำให้รูปแบบไม่เหมือนกันนะครับแบบนี้เรียกว่าอ่อนน е นะครับ คือหุ้นลงมาระยะหนึ่งแล้ววันต่อมาเปิดต่ำลงมาแต่ว่ากลับขึ้นไปไม่ไหวนะครับนี่เรียกว่าออนเน็กนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปได้แต่ได้แค่ราคาปิดนะครับหรือใกล้เคียงบริเวณน,นี้เ็าเรียกว่าอินเน็กนะครับน,นี่เป็นทรัตติ้งแพทเทิร์นนะครับก็คือกลับขึ้นไปแต่ไม่ถึง5 0แล้ววันต่อมาอ่อนแรงลงมาก็คือยังคงเป็นแนวโน้มเดิมอยู่นะครับ จะสังเกตให้เห็นส,สังเกตให้ให้ดีนะครับจะเห็นว่านะครับถ้าเกิดเกิดแท่งแดงและแท่งเขียวในวันต่อมานะครับแต่ไม่สามารถทะลุเกินห้าสิบเปอร์เซ็นไปได้ก็สันนิษฐานไว้เลยก่อนว่าจะยังไม่เกิดการกลับตัวนะครับจะยังคงลงต่อนะครับแบบนี้นะครับเกิดขึ้นหุ้นอิตาเลียนไทยนะครับ เดืดขึ้นมาแต่ว่าไม่สามารถทะลุ50%ของแท่งวันก่อนได้นะครับก็ไม่สามารถกลับตัวได้นะครับรูปแบบนี้จะพบบ่อยนะครับเรียกว่าดาวตกนะครับหรือ Shooting Star ความสำคัญของรูปแบบนี้ก็คือว่าหุ้นขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับแล้วเกิดการกระโดดขึ้นไปนะครับเป็น gap นะครับแต่ว่าหุ้นไม่สามารถ รักษาราคาปิดไว้ได้นะครับราคาปิดต่ําลงมาแบบนี้นะครับเป็นไส้เทียนหางยาวลงมาครับลักษณะเหมือนค้อนกับหัวนะครับหรือเขาเรียกเขาเรียกว่าชูตติ้งส์ขานะครับอีกวันหนึ่งต่อมาปิดต่ําลงมานะครับน,นี่ก็เป็นการคอนเฟิร์มหรือยืนยันได้ว่าแนวโน้มน่าจะเกิดการกลับตัวแล้วนะครับอันนี้ จะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะครับอันนี้ด้วยนะครับจะเป็นสีเขียวสีแดงก็ได้นะครับหุ้นลงมาระยะหนึ่งแล้วเกิดสัญญาณแบบนี้นะครับความสําคัญคือว่าวันที่สามนี่นะครับวันคือหมายถึงวันนี้นะครับมานดูเวนี้วันถ้าวันนี้เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วปิดสูงขึ้นนะครับอย่างนี้ก็อาจจะเกิดการกลับตัวนะครับหรือว่าเรียกว,ว่าค้อนกลับหัว อินเวอร์ตแฮมเมอร์นะครับความสําคัญของรูปแบบนี้นะครับื่องชูตติ้งสตาร์แล้วก็อินเวอร์ตแฮมเมอร์ก็คือช่องว่างนะครับจะต้องมีช่องว่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับดูรูปแบบนี้ครับดูตัวอย่างนะครับ C.P.F. นะครับเกิดช่องว่างขึ้นไปแล้วก็ไม่สามารถดีราคาได้อีกวันหนึ่งปิดต่ำลงมานะครับดังนั้นแนวโน้มก็เปลี่ยนลงมาเลยนะครับ รูปแบบนี้คือรูปแบบคนมีท้องนะครับหรือฮารามิแพทเทิร์นนะครับก็คือหุ้นขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับวันนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้ววันต่อมาไม่สามารถเปิดสูงขึ้นไปนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้ขึ้นไปไหนนะครับถ้าวันต่อมาวันที่สามปิดต่ำลงนะครับโอกาสที่จะกลับตัวเปลี่ยนแนวโน้มก็มีสูงนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นภาพตรงกันข้ามนะครับหุ้นลงมาระยะหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นสีแดงนะครับทังที่แสดงตามมาด้วยสีเขียวครับอันนี้เหมือนเป็นลําตัวนะครับอันนี้เหมือนเป็นท้องนะครับก็เลยจึงเรียกแบบจึงเรียกรูปแบบนี้ว่ารูปแบบคนมีท้องนะครับค่าจะมีแพทเทิร์นวันที่สามเปิดสูงขึ้นไปนะครับก็เกิดการปรับตัวนะครับรูปแบบนี้จะตรงข้ามตรงกันข้ามกับรูปแบบกลืนกินนะครับคือวันที่สองจะเล็กกว่าวันแรกนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเกิดกับเซตนะครับเกิดขึ้นที่ทองตรงนี้นะครับระหว่างที่สามปิดต่ำลงมาก็เป็นการยืนยันว่ามันจบแล้วอะไรเงี้ยครับก็คือปรับตัวลดลงมาก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับรูปแบบเมื่อกี้แต่ว่านี่เขาเรียกว่าฮารามิกากบาบะหรือฮารามิคลอสนะครับ ตรงนี้จะให้สัญญาณที่ยืนยันได้ชัดเจนกว่าฮารามิแบบวัตสุคูนะครับรูปแบบคนมีทองวัตสกคูนี่นี่จะสัญญาณจะ,จะจะให้สัญญาณที่แรงกว่านะครับพอเกิดการสู้กันของราคาจนมาปิดที่ราคาเดิมแต่ความสําคัญอยู่ที่วันที่สามนะครับว่าถ้าเกิดราคาได้ยืนสูงขึ้นนะครับและบวกขึ้นไปก็จะเกิดการกลับตัวตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับถ้าราคาต่ำลงก็จะเกิดการปรับตัวลดลงนะครับความสำคัญของแท่งเทียนเนี่ยไม่ใช่ดูแค่2วันนะครับวันที่3ามนี่มีความสำคัญด้วยนะครับแต่เราต้องจดจำแพทเทิร์นรูปแบบของสองวันให้ได้นะครับแล้ววันที่3ามจะเป็นตัวยืยนยันนะครับถึงแม้เราจะซื้อช้าลงหน่อยแต่ถ้าสัญญาณมันชัดเจนแล้วหรือเราคาดว่าจะไม่ปิดอย่างเช่น ถ้าเราจะซื้อตรงบริเวณนี้นะครับถ้าเราเกิดเจอสัญญาณฮราร์มีการกระบ,บาดแบบนี้นะครับแล้ววันที่สามเนี่ยเราคาดว่ามันจะไม่ปิดต่ำลงนะครับเราก็จะจจะเข้าซื้อได้ขณะเดีวยวกันตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราจะตั้งเลงว,ว่าจะขายดีหรือ,อยังถ้าวันต่อมาดูท่าทางว่าจะปิดต่ำลงเราก็ขายไปก่อนนะครับความสําพันของแท่งเทียนทุกรูปแบบนะครับอยู่ที่วันที่สามด้วยครับ,นะรบนี่เป็น ตัวอย่างนะครับ RCL นะครับเกิด a า a m มิค r อส s นะครับรล้ว,วันที่3ปิดสูงขึ้นนะครับก็เป็นการยืนยันว่าแนวโน้มจะเกิดการกลับตัวนะครับรูปแบบนี้เรียกว่า t w e เ z e r นะครับเป็นทั้ง t วี e วีเซอรและ t วี e ซอร์บอททอมะครับรูปข้างบนคือทวีเซอร์ท็อปนะครับ ทวเซอร์ท็อปบางคนก็จะพูดกันว่าที่เคยได้ยินกันก็คือดับเบิลท็อปนะครับก็คือราคาสูงสุดเป็นราคาเดียวกันนะครับอันนี้ก็เอารูปแบบ2อันมาผสมกันนะครับทวิเซอร์ท็อปกับฮาร์มิคลอสนะครับรูปแบบนี้ถ้าวันที่3มปิดต่าลงก็เกิดการลับตัวของแนวโน้มนะครับอันนี้ทวิเซอร์ท็อปกับแฮงกิ้งแมนนะครับจำได้ไหมครับรูปแบบนี้ เป็นหางยาวขึ้นไปแต่ราคาสูงสุดคือราคาเดียวกันนะครับน,นี่เป็นทวีเซิร์ทท็อปแอนด์ชูตติ้งสตาร์นะครับราคาสูงสุดอันเดียวกันนะครับน,นี่เป็นทวีเซิร์ทท็อปแอนด์ดักดักคลาวด์โคเวอร์นะครับมันปรับตัวทิ้มลงมาเกิน50%นต์ะครับรูปแบบนี้เขาเรียกว่าปากคิมล่างนะครับทวีเซิร์ทบัตทอป บางคนก็จะเรียกว่าดับเบิลบัตทอมนะครับสร้างรูปแบบราคาต่ำสุดเท่ากันสองครั้งนะครับ mm hmm. วีเซอร์บัตทอมบวกกับแฮมเมอร์จะให้สัญญาณที่หนักแน่นขึ้นนะครับส่วนอนนี้ทวีเซอร์บัตทอมกับรูปแบบทิมแทงหรือเพีย c i ซิงนะครับปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นมาเกิน50%นะครับ กิน10%ของบริเวณนี้นะครับก็จะเกิดการกลับตัวนะครับส่วนรูปแบบนี้เรียกว่าเข็มขัดกระทิงนะครับหรือว่า b u l l s h Bell h o ห l นะครับราคาหุ้นได้ตกลงมาตกลงมานะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับเป็นแท่งสีเขียวนี่คือราคาได้เปิดต่ำลงมา,มากๆและย้อนกลับขึ้นไปปิดสูงขึ้นนะครับ วันที่วันที่สามต่อมาหมายถึงวันนี้นะครับวันที่สามนี่ในราคาถ้ายืนสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นการยืนยันสัญญาณว่าได้เกิดรูปแบบเข้มขัดกระทิงขึ้นแล้วแล้วก็เกิดแนวโน้มการกลับตัวในทางตรงกันข้ามอันนี้จะเป็นเข้มขัดหมีนะครับ e a r i s h เบลโ h o e ะครับี่เปิดราคาสูงขึ้นแต่ไม่สามารถยืนอยู่ได้ ปรับตัวลดลงมาวันต่อมาราคาปิดต่าลงนะครับเยอะไหมครับอาจจะจำยาก,กนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราดูผ่านตานะครับดูผ่านตาไปเรื่อยๆเอาซีดีนี้มาเปิดบ่อยๆนะครับถ้ายังจําไม่ได้นะครับพอเป,เปิดการมันจะออโตเมติกเองจะเข้าใจได้เองเพราะมันเป็นขอมอลเซนส์ธรรมดานะครับต้องเป็นรูปแบบที่เราจดจําได้โดยอัตโนมัตินะครับเราจะได้ มีความคล่องตัวในการสังเกตนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะรรูปแบบเข้มขัดกระทิงนะครับกับตัวขึ้นไปนะครับอันนี้ด้วยนะครับรูปแบบนี้เรียกว่ารูปแบบ e c าสองตัวบนช่องว่างนะครับ upside gap t o c r o w l นะครับอันนี้ ญี่ปุ่นเขาถือว่าอีกาเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายยิ่งแทบจะทุกประเทศนะครับไม่ชอบอีกานะครับนี้ความสําคัญของอีกาสองตัวบนช่วงวางคือมันจะต้องมีแกปตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเปิดกระโดดขึ้นไปเราไม่สามารถยืนราคาได้นะครับปิดต่ำลงมาวันที่สองก็แดงอีกนะครับวันที่สามมันจะตามมาด้วยแด,แดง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 นะครับแนวโน้มจะเริ่มเปลี่ยนตัวอีกาสามตัวคือไม่จำเป็นต้องมีแกปก็ได้แต่ว่ามีแทงเทียนสีแดงสามัน คือปิดต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ครับอย่างนี้แนวโน้มถ้าทางจะเปลี่ยนแล้วนะครับแบบนี้ครับกตัวอย่างหุ้นทุงคาฮาเบอร์นะครับนี่เป็นอีกาสองตัวนะครับอันนี้จะเป็นอีกาสามตัวนะครับรูปแบบนี้เรียกว่าเส้นทางการตีโต้กลับกระทิงนะครับบู l ล i s Counter Attack Line นะครับก็คือหุ้ลงมาในระยะหนึ่งแล้วเป็นแท่งสีแดงตรงนี้นะครับเราเปิดตามลงมากๆนะครับแต่ว่าได้ตีโต้กลับขึ้นไปปิดในระดับเดียวกันกับราคาปิดวันก่อนคือไม่ยอมเหมือนกับว่าไม่ยอมนะครับเปิดตามลงมาแต่ก็กลับไปที่เดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสายที่ดีถ้าวันต่อมา ยืนในราคาในแดนบวกได้ปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เป็นแนวโน้มที่กลับตัวขึ้นนะครับส่วนอันนี้ก็จะตรงกันข้ามนะครับเปิดขึ้นไปสูงๆนะครับแต่ไม่สามารถยืนได้กลับมาปิดที่ราคาเดิมอันนี้เป็นสายที่ไม่ดีนะครับเต็มตัวหนีได้แล้วนะครับวันที่สามถ้าราคาไม่สามารถยืนอยู่สูงขึ้นได้อะไรเงี้ยแนวโน้มก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ ที่เป็นตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับเซตนะครับเปิดต่ำลงมานะครับแล้วก็ตีโต้กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มตัวนี้ก็ตรงการข้ามนะครับเปิดสูงขึ้นไปแล้วย้อนกลับลงมานะครับแนวโน้มก็เปลี่ยนอันนี้เป็นรูปแบบที่จดจําได้ยากนิดนึงนะครับเป็นการผสมผสานกันหลายๆอัน อย่างนี้ไม่ใช่ผสมภาษานลครับเป,เป็นแท่งเทียนหลายๆแท่งครับทาให้ยากในการจดจํารูปแบบนะครับแต่ความสําคัญของเขาก็คือมีแท่งเทียนสีแดงปื้ดอย่างนี้ลงมาเลยนะครับหลังจากที่แนวโน้มขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับมีราคาเริ่มไม่ไปไหนเริ่มอยู่กับที่แกว่งอยู่ช่องแคบนะครับแต่แล้วก็มีเกิดสัญญาณแท่งเทียนแดงๆแบบนี้ลงมานั่นแหละครับ เป็นการบอกแลยครับนี่คือทาวเวอร์ท็อปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวหนีกันได้นะครับส่วนตรงกันข้ามทัราคาหุ้นในปรับตัวลดลงมาแต่ว่าก็เริ่มไม่แข็งตัวในช่วงแคบๆนะครับแล้วก็จะมีแท่งเขียวๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานหอคอยครับทาวเวอร์แบตท็อปครับอันนี้ก็เกิดการกลับตัวนะครับนะครับยกตัวอย่างจากเซตนะครับก็จะเห็น หุ้นตกลงมาแล้วแกว่งแคบๆแล้วก็มีแท่งขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเกิดการเคลื่อนไหวแคบๆและมีแท่งปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับอันนี้เป็น evening star นะครับบางคนก็เรียกว่าดาวมิดาวีนัสนะครับหื ดาวตอนเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแท่งเทียนตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับไม่จําเป็นต้องเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะครับเป็นสีอะไรก็ได้แต่ต้องมีสามอันครบอย่างนี้นะครับจึงเป็นครบองค์ประกอบที่จะเรียกว่า e v e n i n g star ถ้าเกิดรูปแบบแบบนี้นะครับก็จะเกิดการกลับตัวของแนวโน้มนะครับส่วนอันนี้เป็น Morning Star ตรงกันข้ามจะเป็นต้องเป็นแท่งสามอันอนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ โดยที่ความสําคัญอยู่ที่บริเวณนี้นะครับต้องเป็นรูปลักษณะที่เป็นกรอบเล็กๆนะเป็นแท่งเทียนที่ลําตัวสั้นๆน,นะครับยิ่งจะเกิดการกลับตัวถ้าเกิดว่าวันที่สามเป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับความสําคัญตรงนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวตรงนี้ต้องเป็นสีแดงอันนี้ก็ต้องเป็นสีแดงสีเขียว ขอโทษอันนี้เป็นสีอะไรก็ได้แต่แท่งตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ต้องมีช่องว่างนะครับเป็นแกปตรงนี้ด้วยครับอันนี้ก็ต้องเป็นแกปตรงนี้ด้วยนะครับเราจะจํากันได้ไหมครับนะครับนี่เกิดขึ้นกับจริงรูปแบบนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับบางทีมันต้องสั้นๆกว่านี้แต่ว่าก็คล้ายๆกันนะครับเป็น evening star เกิดขึ้นกับสเต็กนะครับอันนี้เกิดมอร์นิ่งสตาร์ดูแบบนี้นะรพวกนี้ต้องใช้ความชำนาญน,นะครับดูบ่อยๆเอาวีชดีแผ่นนี้มาดูบ่อยๆก็ได้ครับวเวลาไปเปิดกราฟเจอตัวไหนลักษณะเป็นแบบนี้หรือว่าเราไปเฝ้ามองหุ้นตัวไหนอยู่เหมือนเกิดทรายกราฟแท่งเทียนแบบทั้งหมดที่เราผ่านๆตามมาเมื่อสักครู่ที่ผมได้บรรยายให้ฟังนะครับ นี่ก็เหมือนเหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเป็นลักษณะโดจินี่จะไปให้สัญญาณที่แรงและก็ชัดเจนมากกว่านะครับเหมือนกับรูปแบบโมเลกเลยนะครับนี่ก็จะหมดเรื่องแท่งเทียนแค่นี้นะครับเดีย๋ยวเราไปติดตามกันในเรื่องต่อไปนะครับ